ก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับทุกคน ก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2ครับทุกคน ก็เป็นวันที่ 20นะครับวันนี้ ก็ถ่ายน้ำมันดีครับผม ว่างๆ เล่นอะไรกันครับ เราก็ได้ฉีดมาครับ
เผื่อไว้ รถไอ้ของแรง เดี๋ยวเราฉีดเผื่อไว้ครับผมเผื่อน้ำมันเบรก หยดมาทางนี้
ก็ถ่ายไปแล้วครับคู่หลัง
ทีนี้เนาะก็ต้องใหญ่ไปแค่นี้ เดี๋ยว ตอนนี้เราจะเอาหน้าขึ้นถ่าย ล้อหน้าครับ
ก็จะขยับรถนะครับเอาหน้าขึ้นรางแล้วก็จะถ่ายล้อหน้า
เฉียดนิดเดียว เฉียดหลังคานิดเดียว เอาคุณน้องเจ้าคือมืด เจ้าคือมืด เจ้ามันคือมืด อ๋อ เอาโบกรถดิ โบกรถหน่อย เลยโบกรถหน่อย เลยซ้ายแน่ซ้ายแน่ ไอ้บอแมนขวาขวา เดี๋ยวเดี๋ยว ระวังโดนถังนี่ ใส่ไงใส่ก็ใส่ไม่ตก หักเข้าในอีกหักเข้าในอีกเอาเสือออกดิเสือออกเอาเสือออก มา อีก อีกนิดนึงพอพอ เอาหนุนแล้ว โอ้โห ไม่มี stopper ด้วยนะครับผม
สองล้อ
เอาหลังแล้ว ตัวเล็กไว้หลังตัวใหญ่ไว้หน้า ไปนะ
ก็หมดไปแล้ว2กระปุก น่าจะหมดประมาณ3ปุกใช่ไหม อันนี้ปุก3ไหมหรือปุก2น่าจะหมดประมาณ3กระปุกครับผม รวมถ่ายเท่าไหร่ครับน้ำมันรวมถ่าย ค่าแรง เบ็ดเสร็จ ฮะ
ประมาณ450 บาทครับผม
ประมาณ450 บาทนะครับเซ็นเตอร์ช็อป ก็ใครจะมาซ่อมรถก็ search ใน Google ดูได้นะทุกคน พิมพ์คำว่าเซนโตช็อปนะครับขึ้นเลย อูเซนโตนะครับ อยู่บางปะกงนะครับทุกคนค่าแรงถูกนะ ผมบอกเลยว่าถูกกว่าอู่อื่นเยอะเลย อันนี้จะถ่าย
นี่เปิดซิปให้พี่นะ ได้ละ
ใจไม่ถึง ไหนโอ้ยยังเดี๋ยวไปเอาน้ำฉีดออก เอาน้ำฉีดห้องไว้อ่ะ อันนี้ต้องฉีดน้ำออกด้วยนะทุกคน มันกัดแม็กนะ ผมบอกเลยว่า สุดจัดนะน้ำมันเบรกอะ ขนาดโดนเฟรมมอไซค์ยังไม่เหลือ ย้ำได้ปะ ฮะ ไปย้ำเบรกนะครับ เราต้องมาย้ำเบรกนะทุกคนเพื่อให้น้ำมันมันไล่ออกเรื่อยๆนะครับ เอาเลยป่ะ ย้ำไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีช่างดูให้นะครับ ข้างล่าง เพื่อไม่ให้น้ำมันมันขาดนะครับ ต้องคนอยู่ตรงไอ้กระปุกน้ำมันคนหนึ่งนะครับ ล้อหน้าซ้ายเสร็จแล้ว รถหนึ่งคันไม่ใช่ว่าแค่เติมน้ำมันแล้วก็วิ่งได้นะ เอาอะไรครับ ฮะ นี่ก็
น้ำมันถึกแผลแบบ
อ๋อเพียอย่างอีก
แผล ถึงหัวหน้า
เมื่อใด ก็อูอยู่ตรงนี้ทุกคนหลังศูนย์ไอ อีซูบางปะกงนะครับ ซอยอบตบางปะกง8ครับผมก็เข้ามาประมาณ 200-300 เมตรทุกคน จะอยู่ซ้ายมือเลย ก็เป็นอู่เล็กๆนะครับผมแต่ว่า ไว้ใจได้ครับ พอรถผมก็มาทำแต่อยู่นี่นะครับค่าแรงมันถูกนะทุกคนค่าของก็ถูกด้วย วันนี้ก็ต้องคลายน็อต ปั๊มออก ข้างหน้า ใกล้จะเสร็จแล้ว ได้ปะ เอาเลยปะ ฮะ อันนี้ปลูกสองหมดไปแล้ว ก็น้ำมันที่เติมใหม่มันก็จะใสอย่างเงี้ยทุกคนใสกิ๊กเลย
เหลือ
เหลือก็ไม่เป็นไรก็3 ปุกก็เหลือไว้เติมเวลามันขาดก็ไว้นี่แหละ ไม่งั้นก็คิดแค่2 กระปุกก็พอ ก็ย้ำนะทุกคนอีกล้อย้ำ
อีก
เผื่อไว้ในกระปุกไว้
นะ
เผื่อไว้เราเติมอีก
อันนี้ก็ปลูกใหม่เลย
ให้มันหมดกระปุกเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆ เต็มขวดไปเลย
น้ำมันหมด
ไม่หมดแล้วกระปุกใหม่ทั้งกระปุก
มันขึ้นอย่างนี้เหลือเยอะไหม
โอ้หมดพอดีเลย
เออเดี๋ยวมันแห้งก่อนนะ
เดี๋ยว
พอแล้ว
อีก
ให้มันเทได้
อีก พอ อ่ะเอาถือ
ยังไงล่ะ
เหยียบแซ่ไปก่อนเด้อคุณน้อง
อ่ะกดออกไงอ่ะ เอ๊ะ กดออกไงอ่ะ
โอเค
อ่ะ
เอาเสือออกหน่อยเอา
เอาโทรศัพท์เข้าเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยสี่ล้อ มันก็จะใสนะทุกคน ประมาณนี้ใสกิ๊กเลย ถ่ายไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้ว นี่ครับชื่อพิมพ์ Google ตามนี้เลย Google Map เบอร์โทรหายครับช่าง อ๋อ นี่ไงครับ เบอร์โทร 0895441396 นะครับ นอกสถานที่ก็รับทำนะครับ ขอในเขตฉะเชิงเทรานะ แต่ว่าถ้า ลากรถเข้าอู่ก็ โทรมาสอบถามราคาก่อนได้ครับผม ก็ราคามิตรภาพนะครับ สำหรับรถลากก็เป็น รถผมนะครับ มีเหล็กลากอย่างดีนะทุกคนทำเหล็กลากไว้อย่างดี ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ